สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ มาเก็บใบกระเทียมไปตำส้มค่ะ วันนี้ว่าจะตำแครอทใส่มะเขือเทศเยอะๆ เรียกว่าตำมะเขือเทศแล้วกัน นี่ สงสัยสองกระถางที่ปามี่นี่ดินจะคนละแบบค่ะ เพราะว่าอีกกระถางหนึ่งน่ะกระเทียมใบบ่สวยค่ะ ใบสีเหลืองแล้วก็ไม่ขึ้นเยอะ มีคนแซวว่าผักปานี่สดกว่าตลาดไทอีก <laughs> ตลาดไท ไม่เคยไปหรอกได้ยินแต่ชื่อนะ ผู้ติดตามก็อยู่แถวนั้น อันนี้นะคะ ด้วยความอากาศที่มันแบบว่าอากาศไม่ค่อยดีอะแดดไม่ค่อยมีนะ มันเป็นบีทรูทนะคะ หัวบีทรูทมันก็จะไม่ขึ้นดีเท่าไหร่ ปกตินี่ปีก่อนนี่ได้กินเยอะแล้วนะคะ เอากระเทียมไปจากเท่านี้นะคะเนาะไปตำใส่มะเขือเทศทำมันส้มตำมันจะหอม ได้ไปหาแนวกินค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ หาแนวกินมากินนำกันค่ะ อดไม่ได้ว่าจะไม่กินข้าว แต่สักหน่อยก็ดี ยังบ่กินข้าวเช้าเลยค่ะ เติมข้าวเหนียวเบิ่งไข่เจียวปลาใส่ชีสนิดหน่อยหลายอย่างเลยวันนี้ อาหารเช้ากับอาหารเที่ยงนะคะกับไก่ ไก่ย่างซอสบาร์บีคิวเนี่ย น้องหมาอยู่ข้างหลังค่ะ เพิ่นตากแดด มาค่ะ หาแนวกินมากินนำกันค่ะ วันนี้ได้ผักอะไรมาค่ะ ผักที่ไปเก็บมา วันนี้ไม่ลืมกิน สลัดหวานก็มี ไก่สำเร็จนะคะ อันนี้ปามาปรุงใส่ซอสบาร์บีคิวเพิ่ม เพราะว่ารสชาติเก่ามันไม่อร่อย น้องหมา ได้กลิ่น ใบกระเทียม ทั้งใบทั้งหัวสดชื่นเลย ผู้ที่ติดตามปาอยู่ทางอิสราเอลบ่หลายนะคะ มันแทบบ่มีมั้งค่ะ ไปโชคชัยติดตามอยู่ ปาติดตามเพิ่นค่ะ ข่าวอิสราเอลนะคะ ผ่านมาได้เป็นอาทิตย์แล้วมั้งค่ะ ที่ข่าวดังๆ เนาะค่ะเนาะ เอาใจซอยเด้อค่ะ จากโรคภัยไข้เจ็บ จากสงคราม
นี่อยากได้ คนอะไรเห่าเอาพริก อยากกินพริก ก็เห็ดแชมปิญอง มาวนข้างวนแอวค่ะ ต้องไปหาขี่รถจักรยาน ปั่นหาผักชนิดนี้แล้วค่ะ สลัดวุ้นหวาน ใช้นมข้นค่ะ มายองเนส พริกไทยดำ นั่นเสียงพ่อ เรียกพ่อดิ ป๊า รูปพ่อเห็นนะอ๊อฟ หาพ่อแล้ว Ska du sola dig uppe?
แซ่บนัวเปรี้ยว เปรี้ยวบักนาวค่ะ Skal du bli ferdig med resten? พ่อไม่ได้ยิน ฮ้อน ลมเย็นดี ค่ะ เอาแขนหนีบไว้ ไม่มีวันไหนไม่กวน ป๊าป๊า ไปหาป๊าป๊าหน่อยไปไหน ไปหาดิป๊าป๊าอยู่ไหน ผักมาทั้งสวน ทั้งสวนมีอยู่สองชนิด เสียงใคร มันขิงค่ะบ่ค่อยแซ่บรู้สึกว่าบ่ค่อยแซ่บ น่ะ พ่อเรียกหน่อย เรียกดีหน่อย อืม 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 ให้แล้วบ่เอา อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่นั่งกินข้าว นั่งกินอาหารเป็นเพื่อนกัน อยากไก่จักตอน แต่ว่าน้องหมาคือสิกวนนะ มาแล้ว มาแล้ว กินต่ออีกอัน หมาเงียบแล้ว <laughs> รสบาร์บีคิวมีรสชาติกว่ากันนะฮะ ดีกว่าอันที่กินครั้งก่อน อีกแล้ว จะกินแซ่บๆ เลยไม่ได้อะ ต้องกวน อ่ะ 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 ให้ชิ้นใหญ่ไปอะ
ทุกคนปากินอาหารบ่ค่อยแซ่บเลย หมากวน น้องหมาจริงๆ นะ ต้องอยู่กันไปแบบนี้ แบบกินไปหมากวนไปนะคะ ปาลงผักในกระถางเนี่ยนะคะ แฟนบอกว่าจะเอาดอกไม้มาลง แล้วทีนี้ยังบ่เห็นเพิ่นไปซื้อดอกไม้จักเทื่อ แล้วปาก็บ่ได้ชวนเพิ่นนำ ถ้าปาชวนนี่ก็อาจจะไปทันทีนะ แต่พอปาบ่ชวนเพิ่นก็เออระเหย แล้วทีนี้ปาก็เลยเอาเม็ดผักนะคะมาลง แล้วทีนี้ถ้าเบิ่งเด้อ พอเพิ่นเห็นปาลงเม็ดผักแล้วเพิ่นสิบอกว่า ฉันสิไปซื้อดอกไม้ ฉันสิไปเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ปาก็สิบอกว่า ฉันบ่มีอิหยังเฮ็ดที่แบบจะเฮ็ดให้ดีต่อใจฉันเลย ฉันต้องมีอิหยังที่ฉันต้องดูแล ฉันต้องเฮ็ด ใคร ใครนั่น ใครนั่น ลีมาอีกแล้ว แม่ไม่กินอะไรแล้ว เพราะว่าหนูกวนแม่ นั่นมาแล้ว พ่อก็ตามมาแล้ว อย่าบอกเด้อว่ามาเห็นอันเนี้ย เห็นสะระแหน่ก็มี ลี ลีดมอะไร อย่าบอกด้วยว่าแอบมาเห็นหว่านเม็ดผักละ แล้วก็จะหาเรื่องรีบไปซื้อดอกไม้ ต้องกระตุ้น ปลูกตามประสาปา ปาไม่เคยปลูกผักที่แบบเป็นทางการ ปีก่อนปลูกไปครั้งหนึ่งนะคะ แล้วปีนี้ก็ใจไม่เอาเท่าไหร่ เพราะว่าของก็เต็มระเบียงนะคะ ไม้อะไรเต็มระเบียง แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้ไปซื้อดินซื้ออะไร เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเขาปิดร้านขายดอกไม้นะคะ โอ้ ต้นสะระแหน่ปาฮากมันพรวนดินขึ้นมานะคะ นี่รากขาวๆ มันรอดจากหนาวนะคะ บางอย่างก็ไม่รอด บางอย่างก็รอด เดี๋ยวฝังมันลงไปก่อน การจะซื้อของในร้านเพาะชำร้านดอกไม้เนี่ย ต้องสั่งทางเน็ตแล้วก็ขับรถไปรับเอานะคะ ไม่สามารถไปเดินเลือกซื้อได้ นี่ สะระแหน่ขึ้นมา อันนี้ฝังไว้ อันนี้บีทรูท สะระแหน่หลายยอดอยู่นะ แต่มันก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ พื้นที่มัน อันนี้มันอันเก่า มันดินเก่า แต่ก็ทำน้ำ ทำฮอร์โมนนมสดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นโทงเทงนะคะ ซึ่งก็ปลูกไว้ ภาษาบ้านปาก็เอิ้นว่าไว้แยง มีแนวให้แยงให้เบิ่งเนาะคะ เราเลี้ยงต้นไม้ลองดูนะคะ คลิปนี้บายบายนะคะ คันบ่กินเนี่ยน้องหมานี่เงียบ เงียบ แต่ว่าเขาไปกวนอีกคนนึง <laughs> สงสัยคนนั้นย่างไปในครัวค่ะ